ใครที่เคยดูคลิปของเจ้าซ่าตั้งแต่เด็กๆ ก็จะรู้ว่าเจ้าซ่าเนี่ยเป็นลูกของแมวจร มาคลอดทิ้งเอาไว้ที่บ้านนะคะ น้องเป็นแมวตัวผู้ ตอนนี้ก็อายุได้4 เดือนกว่าแล้ว หนูกำลังจะโตเป็นหนุ่มน้อยใช่ไหมลูก ซ่ากำลังจะโตเป็นหนุ่มเนาะ ก็จะมีความซุกซนตามประสาแมวน้อยนะคะ แต่ว่าวันนี้ ก็ถือว่าเป็นวันดีนะ <laughs> เพราะว่าน้องก็จะดูเรียบร้อย ดูนิ่งๆนะคะ ปกติเนี่ยจะไม่ค่อยให้ถ่ายนะ ไม่ค่อยให้ถ่ายคลิป นางก็จะเดินไปเดินมา คือเราจะต้องเดินตามถ่ายคลิปเขาอะ แต่ว่าวันนี้ก็ แอบขึ้นมานอนเล่นบนบ้านชั้น2นะ ซึ่งน้องก็แอบขึ้นมาเล่นเป็นประจำนะคะ หนูทำไมชอบบ้านชั้น2นะลูก ฮะ ไม่วุ่นวายดี ข้างล่างมันวุ่นวายมากเลยใช่ไหมครับ มีคนเยอะใช่ไหม หนูก็เลยชอบขึ้นมาเล่นคนเดียว ตอนแรกๆนะคะ ตอนที่เอาน้องมาอยู่ใหม่ๆอ่ะ ตัวเล็กมากเลยนะ ตอนนั้นก็อายุได้ประมาณ10วัน ชั่งน้ำหนักตอนนั้นก็ได้2ขีดนะคะ ก็ยังคิดว่า เอ๊ะ เราจะเลี้ยงเขารอดไหมเนี่ย <laughs> ไม่เคยเลี้ยงแมวมาก่อนเลยอะนะ พอดีว่าก็เลยได้พาไปหาสัตวแพทย์นะคะ ซึ่งเขามีคลินิกที่อยู่ใกล้ๆกับบ้านเราอะนะ เขาก็ให้กินนมแพะ ก็ พอหลังจากที่กินนมนะคะ เราก็ป้อนนมด้วยขวดนมเนาะ โอ้โห พอได้กินขวดนมเท่านั้นแหละ ก็ ติดขวดมากเลยนะคะ เพิ่งจะมาหย่าขวดนมเมื่อตอนประมาณ3เดือนกว่านี้เองอะ คือตอนที่น้องติดขวดน่ะ ก็ไปไหนก็ต้องเอาไปด้วยนะ เพราะเขาไม่ยอมกินนมจากถ้วยเลยนะคะ ใจแข็งมากอะ เราก็พยายามแบบให้เขาหย่านมขวดเนาะ ก็เอานมใส่ถ้วยให้กินเป็นวันก็ไม่ยอมกินนะ เพิ่งจะมาหย่านมขวดเอาเมื่อตอนอายุ3เดือนกว่านี้เองนะคะ โตเป็นหนุ่มแล้วเราอะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่มีแม่เนาะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าชอบกินนมจากขวด มันรู้สึกอบอุ่นดี <chuckles>